พี่น้อง ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้รถบัสเข้ามาถึงแล้วสามคันค่ะ ยังเหลืออีกคันหนึ่งของอาจารย์นักดนตรีกำลังสิเข้ามาอยู่พี่น้อง จักสิเป็นจั่งใดเข้ามา โอ้ย เลี้ยวยากแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนว่าเลี้ยวได้เข้ามาหรือยัง รถอาจารย์นักดนตรี เข้ามาเป็นคันสุดท้าย พี่น้อง โอ้ย <laughs> แดดจัง ยินแต่เสียงพี่น้อง กำลังมาแล้ว มา เข้ามาแล้วพี่น้อง รถอาจารย์นักดนตรี มาแล้ว มาแล้ว เข้ามาทางยายไหม เข้ามาพอดี เข้ามาตามที่ มาแล้ว มาแล้ว ต้องถอยเข้าไปจอดนำหมู่ค่ะพี่น้อง ถอยหลังเข้าไปค่ะ ถอยหลังเข้าไปแล้วพี่น้อง สิว่ายากก็ยาก ยากพี่น้อง เป็นทางที่เข้ามายากบ้านนี้ <laughs> ถอยไปแล้ว ถอยไปแล้ว หลังจากที่ได้ไปจอดอยู่ในป่าตั้งหลัก หาทางเข้ามาใหม่พี่น้อง ถอยมาอยู่ด้านหน้ารถอาจารย์นักดนตรี ไปแล้ว ไปแล้ว บ่จ้า บ่ บ่ บ่จ้า
บ่ครับ
มันต้องจอดเป็นระเบียบจ้ะพี่ ถอยเข้าไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหม่องพักเลยพี่น้อง มีแต่ป่า มีแต่ป่ากับหนองน้ำ อ่ะ มาฮอดจอดถึงแล้ว มาฮอดจอดถึงแล้ว หลังจากไปทัวร์อยู่ในป่ามาบ่
น้ำก็น้ำเขาป่าเขา
เขาพาไปนี่ล่ะ อย่าไปเชื่อ ไทบ้านก็ว่าอยู่
ตามมาพี่บ้าอีกบาดนี้ พี่บ้าตามเขาไปอีก
โตไปเป็นกิโลก็บอกว่า เอาแล้วไปไสล่ะ เพิ่นว่า โอ้ย เขาไปเป็นกิโลแล้วว่าซั่น โอ้ย เลี้ยวยากบ่ตอนเขามาเอาหั่น ยากเด้ โยกหลายเทื่อแฮงจนล้มเบิด ไอ้ตรงทางเข้ามาแม่นบ่ แล้วนี่ล่ะ เออ นี่ก็สองเทื่อคือกัน นำกัน ซุมรถหน้ายาว บ่ นี่เลย
รถบัส
แม่น ทั้งกว้างทั้งยาวพี่น้องเอ้ย เราสิตายพากันโยก โยกหน้าโยกหลัง บ่เยิบให้ แถมมาสวนอีกเด้ เวลาเฮาสิถอยมาสวนอีก โอ้ย ตาย ตายว่าซั่น
ผมย้านแท้ ผมบ่ได้ย้านหยังดอก ย้านท่อน้ำหรืออิหยังไปเกิดความเสียหายขึ้นมา ผมรับบ่ไหว
เฮาก็เฮ็ดบ่ไหวแล้ว เฮาก็บ่ฮู้แล้ว จั่งซั้นเฮาก็เข้ามาบ่ได้ มันมีรถผ้าป่าคันหนึ่งเขาเข้ามาได้หรอบ่
อ๋อ มันเป็นทางเข้าแม่นบ่ เป็นทางเข้า ทางที่จะให้รถเข้า คืออย่าให้ร้านค้า หรือว่าอย่าเอามี
มาเคลียร์ไปเลยเลยเนาะ
มีหลอดไฟ มีร้านค้า มีหยังอย่าฟ้าวเอา
หลอดไฟก็หลายหลาย ยังว่า โอ้ เฮาหลอดจะตายไป
มันเลี้ยวง่ายอยู่ รถบัสนี่
มันบ่ได้เลย แล้วรถ เฉพาะรถเฮานี่ รถโตยังบ่ยาวส่ำของแม่เด้
ท้ายก็ยาวกว่า
ของแม่เฮาเนี่ย ของแม่ยาวกว่าของโต แต่ว่าดากสั้นอยู่
บัดนี้เนี่ย มันบ่ได้เป็นปูนนะ มันเป็นดิน ถ้าเกิดลงไปเนี่ยคือเรียบร้อย
ตัวไหนก็รู้ เป็นดินลมๆ อยู่เด้อ แต่ว่าแม่บ่กล้า
อันตรายกว่าหกล้อเลย หกล้อมันยังพื้นมันยังสูงเลย รถบัสมันข้างล่างครับ หงายมากก็คือค้ำเลย
หงายมากแล้ว อันตรายอย่างเดียว แม่น เขาเพิ่นบ่เคลียร์หยังให้เฮาเลยไง มีแต่บอกว่าเขานั่นเขานี่ อ่ะ พี่น้อง
โอ้ มาฮอดจอด แล่นอ้อมมาจนโม่หนาทางเขา
บน
โยกอยู่นี่บ่ได้เทื่อนึงอยู่ ถ้าบิดเข้าไปก็คือกำแพง
แม่น เกือบเลยเด้ ของแม่เลยจะบ่ถึงเส้น บ่ถึงเส้น พอดีไอ้เจ้าของรถ ไอ้คนขับรถทัวร์แล้วมาบอก นิดเดียวเหลือบ่ถึงเส้นขอบล้อน่ะ
เข้าไปพุ่นก็ยังกลับได้ กลับได้ รถพ่วงก็ยังกลับได้โอ้ย
<laughs>
รถพ่วงกับรถทัวร์บ่คือกัน
รถบ่ แล้วก็สิว่ารถพ่วงยังได้ เป็นหยังรถเฮาสิบ่ได้ แล้วความหมาย แต่มันคนละอย่างกันติละบาดนี้ โอ้ย
ผมหมุนเมื่อกี้รอบมันก็สุด
เออ เอา พี่น้องมาฮอดจอดถึงครบหมดทุกคันแล้ว ไป บัดนี้บัดออกนี่สิออกแบบใด หนึ่งว่าออก สองถ้าฝนตก ถ้าฝนตก ถ้าฝนตกได้เสียเลยเด้นี่ จังว่า เออ เอาพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดจอดถึงหมดทุกคันแล้วค่ะพี่น้อง เอา อาจารย์นักดนตรีก็มาฮอดแล้ว เป็น นี่ รถอาจารย์นักดนตรี รถป๋าโก้ รถพญารัตน์ มาฮอดจอดถึงกันแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แล้วแต่เจอปัญหาหลากหลายบ่คือกันค่ะพี่น้อง ผู้หนึ่งเจอปัญหาทางหนึ่ง ผู้หนึ่งเจอปัญหาล้อเข้าไปในป่าก็มี บอกเข้าไปในป่าได้ ได้ ได้ ได้ก็ไปนำไทบ้าน <laughs> แต่ก็คือว่าล่ะ ไทบ้านมันก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เอ้า มาฮอดจอดถึงหมดทุกคันแล้วค่ะพี่น้อง ยายไมรายงานสถานการณ์ให้ทราบ มื้อนี้แล้วยากที่สุดพี่น้องเอ้ย อยู่ในกลางโคกกลางป่า จักสิกินอิหยัง จักสินอนจั่งใด โอ้ย เอ้า เอ้า พี่น้อง มื้อยากมื้อง่ายตามสถานการณ์ พี่น้อง คลิปนี้ยายไมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ